สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆ จะมาแนะนำนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันว่า ถ้าเรามีเหตุการณ์ที่เน็ตหลุดบ่อยนะครับ สัญญาณอ่อน เครือข่ายมือถือไม่เสถียร เราจะแก้ไขยังไงนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ แอปตัวหนึ่งที่เรียกว่า connection stabilizer booster นะครับ ในกรณีที่เรามีปัญหาเรื่องของความไม่เสถียรนะครับ ความไม่เสถียรของเครือข่ายมือถือนะครับ อันดับแรกที่เรามักจะทำกันนะครับ ผมจะสไลด์ด้านบนลงมานะครับ มาดู Center ของเรานะครับ เมนูทางลัด Center ของเรา อันดับแรกถ้าเครือข่ายมือถือไม่เสถียร เครือข่ายมือถือไม่เสถียรหลุดนะครับ อ่อนๆ หรือมีความผิดปกติใดก็แล้วแต่ อันดับแรกเพื่อนๆนะครับ มาเปิดโหมดการบินตามลูกศรเลยนะครับ คือเปิดสักครู่หนึ่งแล้วก็ปิดนะครับ อันนี้จะเป็นการแก้ไขชั่วคราวนะครับ นี่คือเรื่องที่ 1 ที่จะแก้ไข เรื่องที่ 2 นะครับ เพื่อนๆเปิดปิดเครื่องใหม่นะครับ เปิดปิดเครื่องใหม่ตามลูกศรเลยนะครับ นี่เป็นวิธีที่ 2 โหมดการบินจริงๆแล้วเนี่ยมันจะช่วยในการเชื่อมต่อของระบบไร้สายทั้งหลายนะครับ ส่วนการเปิดปิดเครื่องใหม่เนี่ยเป็นการสร้างสมดุลตัวฮาร์ดแวร์ในโทรศัพท์ของเรานะครับ ต้องลอง2 option นี้ก่อน แต่ทั้งสองนี้มันเป็นการแก้ไขเพียงแค่ชั่วคราวนะครับ ตัวที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็คือตัวแอปที่เรียกว่า connection stabilizer booster ตัวนี้จะใช้เขาเรียกว่า Active Keep Alive นะครับ เป็นเทคนิคในการรักษาการเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์และเครือข่าย ก็คือทำให้เครือข่ายเราเสถียรขึ้นนะครับ ซึ่งจะช่วยในการสร้างความเสถียรได้ดีกว่านะครับ เพื่อนๆมาที่ Play Store ตามลูกศรเลยนะครับ เจอ Play Store ปุ๊บแตะไป เพื่อนๆดูด้านบนนะครับ ด้านบนจะเป็นการค้นหาแอปและเกมนะครับ เพื่อนๆพิมพ์คำว่า connection นะครับ Stabilizer นะครับ Booster นะครับ Connection Stabilizer Booster นะครับ แตะค้นหา ปุ๊บ ตอนนี้เราเจอแล้วนะครับ Connection Stabilizer Booster นะครับ เพื่อนๆแตะไปปุ๊บนะครับ แตะไปปุ๊บ ตัวนี้มีคนดาวน์โหลดประมาณ 5 ล้านนะครับ เรามาดูรายละเอียด ก่อนนะครับว่ารายละเอียดที่น่าสนใจมีอะไรบ้างเพื่อทำความเข้าใจระดับหนึ่ง เพื่อนๆมาหาคำว่าเกี่ยวกับแอปนี้นะครับ แตะเข้าไปลูกศรด้านหลัง แปล นะครับ คือตัวนี้ที่ผมอยากให้มาดูเนี่ยเนื่องจากว่า มันมีรายละเอียดที่เราควรจะทำความเข้าใจนะครับ ทำความเข้าใจก่อนที่เราจะไปดูตัวแอปนะครับ หัวข้อที่น่าสนใจคือ Active Keep Alive นะครับ Active Keep Alive ตัวนี้เป็นเทคนิคในการรักษาการเชื่อมต่อนะครับ ซึ่ง ตัวนี้เราจะมา คุยกันนะครับใน Active นี้ หัวข้อต่อไปใช้งานเชื่อมต่อใหม่ ตัวนี้ เรียกว่า Active Reconnect นะครับ Active Reconnect ตัวนี้ต้องใช้ตัวคอมนะครับ ผมขอเก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะมี รายละเอียดต่างๆที่เขาแนะนำให้เราได้ใช้นะครับซึ่ง ผมคิดว่าเพื่อนๆควรจะมาอ่านรายละเอียดนิดหนึ่งนะครับ เพื่อสร้างความเข้าใจมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ใช้ตัว Android 5 ขึ้นไปนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ลองอ่านดู เสร็จปั๊บ ตรง สีน้ำเงินนะครับ เราก็แตะไปติดตั้งนะครับ จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ จริงๆมันมีหลายแอปนะครับ แต่ตัว Connection Stabilizer Booster เนี่ยมันมีข้อดีคือเราสามารถที่จะปรับพิงนะครับ ปรับตัวพิง ปรับตัว lot size ได้นะครับ โอเค ดาวน์โหลดเรียบร้อยเปิดเลย พอเปิดเข้าไปปุ๊บ มันจะมีรายละเอียด operating instruction ก็คือ รายละเอียดต่างๆที่เมื่อกี้ ผมได้แนะนำไปแล้วนะครับ รายละเอียดด้านหน้าที่เป็นรายละเอียดต่างๆ มันคือตัวนี้แหละครับ มีเรื่องของ Active Keep Alive นะครับ Active Reconnect นะครับ ซึ่ง ก็ไม่มีอะไรมาก เพื่อนๆดูด้านล่างมีคำว่าโอเคนะครับโอเคแตะโอเคไปตามลูกศร เข้ามาหน้าแรก เข้ามาด้านแรก เพื่อนๆดูด้านบน ด้านบนมันจะมีคำว่า dashboard dashboard นี่คือข้อสรุปทั้งหมดนะครับ ถ้ามีคำว่า dashboard เนี่ยก็คือเป็น ข้อสรุปทั้งหมดของ รายละเอียดต่างๆของแอป หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ ด้านซ้ายมีคำว่า active reconnect ด้านขวามีคำว่า active keep alive Active keep alive เนี่ยคือเป็นตัวที่เราจะ พูดคุยในวันนี้นะครับ Active Reconnect ใช้คอมพิวเตอร์เอาไว้ก่อนนะครับ เพื่อนๆมาดูด้านล่าง มาดูด้านล่าง หัวข้อ Status หัวข้อ Status นะครับ หัวข้อ Status มันจะมีคำว่า keep alive นะครับ keep alive keep alive เราแตะ keep alive เลย นะครับ เป็นหัวข้อที่เราจะ คุยกัน แตะปุ๊บ มันจะมีคำขึ้นมาว่าอนุญาตนะครับ อนุญาตให้ connection stabilizer booster ส่งการแจ้งเตือนให้คุณไหม อนุญาตนะครับ พออนุญาตปุ๊บ เพื่อนๆดู ด้านขวาตามลูกศรเลยนะครับ มันจะมีคำว่า active นะครับ ในหัวข้อนี้คือ active keep alive ก็คือหมายถึงว่าตอนนี้เราได้ทำการ เริ่มต้น active ของ active keep alive แล้ว นี่คือการ start เริ่มต้นเลยนะครับ พอลงมาข้างล่างมีคำว่า reconnector นะครับ reconnector มันเป็นตัวที่ active reconnect ตัวนี้ต้องใช้คอมพิวเตอร์ อ่ะ เราลองแตะไปดูนะครับด้านหลัง พอแตะปุ๊บ มันจะขึ้นมาเลย mission permission นะครับ Did use this feature this app needs permission to write secure setting on your device นะครับ ตัวนี้ มันต้องใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ผ่านไปก่อน เดี๋ยวไว้คุยกันวันหลังนะครับ Mobile Data นะครับ มันเขียวอยู่แล้วด้านหลังนะครับ Wi-Fi ถ้าเพื่อนๆใช้ Wi-Fi มีสีเหลืองนะครับ ให้แตะไว้ด้วย โอเค ตอนนี้ เราสตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆดูด้านบน ด้านซ้าย ของ Dashboard ตามลูกศรคือ Active อันนี้ไว้คุยกันนะครับ ด้านขวาคือ Active Keep Alive เป็นตัวที่เรา จะคุยกันในวันนี้นะครับ เพื่อนๆแตะ Active Keep Alive นะครับ พอแตะปุ๊บ มันก็จะขึ้นรายละเอียดการทำงานนะครับ ของตัว ping นะครับ ตัว ping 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 คืออะไร ping คือเวลาที่ใช้ในการส่งข้อมูลจากอุปกรณ์ของเราไปยังเซิร์ฟเวอร์หรืออุปกรณ์อื่นบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ ค่า ping ที่ดีจะอยู่ในช่วง 0 ถึง 30 มิลลิวินาที คือตัว ms นะครับ ความเร็วในการตอบสนองที่รวดเร็วมากนะครับ ส่วน 31 ถึง 60 ก็เป็นตัวกลางๆ อันนี้เป็นตัวเลขที่ผมอธิบายเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ ด้านขวาเพื่อนๆจะเห็นคำว่า setting นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราไปเซต เพื่อนๆจะดูด้านล่างนะครับ มันจะมีคำว่า ping successful ping successful ในแต่ละนาที แต่ละวินาที ก็คือหมายถึงว่าการเชื่อมต่อของเราเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับ หลังจากที่เราสตาร์ทไปเรียบร้อยแล้ว มันจะไล่ไปเรื่อยๆ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยในการเชื่อมต่อ จะทำให้เราเนี่ยเน็ตของเราเนี่ยมันเสถียรมากขึ้นนะครับ เพื่อนเพื่อนดูคำว่า setting ดูคำว่า setting เพื่อนเพื่อนแตะไป พอแตะไปปุ๊บ แตะไปปุ๊บ แตะไปปุ๊บ มันจะมีหัวข้อที่เรียกว่า display นะครับ หัวข้อที่ 1 display result of last test ping in the notification bar นะครับ ก็แสดงผลล่าสุดของ ping เปิดนะครับ เปิดไว้ ส่วนที่เหลือเนี่ย มันจะเป็น option ที่เราทำอะไรไม่ได้นะครับ เพื่อนๆมาดูคำว่า ping interval ตามลูกศรเลยนะครับ ตามลูกศรเลยนะครับ ping interval ping interval คืออะไร ระยะเวลาที่กำหนดให้ส่ง ping นะครับ ระยะเวลา เอาง่ายๆมันคือระยะเวลาที่ใช้ในการส่งข้อมูลนั่นแหละครับนะครับ ตัวข้างล่างนี้เขาเซตไว้ที่ 4 นะครับ 4 4 sec นะครับ 4 วินาทีนะครับ ดูด้านหลังมีลูกศรนะครับ มันสามารถเซตได้นะครับ 4 วินาที 5 วินาที 10 นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ จนถึง 1 นาที 2 นาที 5 นาที 10 นาที 15 45 นาที คือปกติเนี่ยตัว ping เราต้องการความไว เพราะฉะนั้นจริง ๆ 4 เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่เรา ควรจะเซตไว้นะครับ Lot size lot size คืออะไร lot size คือจำนวนข้อมูล ping ที่ส่งในแต่ละครั้ง คือในแต่ละรอบนะครับ ในแต่ละรอบเช่นเราใช้ 4 วินาทีเนี่ย เราส่งข้อมูลได้ 50 ถ้าตามที่เขาเซตไว้นะครับ แต่ตัวนี้ lot size เนี่ยเพื่อนๆสามารถเซตได้ขึ้นอยู่กับมือถือของเรานะครับ เพื่อนๆอาจจะเซตเป็น แต่จริงๆมันควรจะเยอะขึ้นนะครับ ถ้าถามผมเนี่ย ก็คือเพื่อนๆลองเซตดูนะครับ อาจจะเป็น100 200 up เราเซตเป็น 200 นะครับ มันก็ขึ้นมาเป็น 200 นะครับ เราก็สามารถที่จะ ดูว่าการเชื่อมต่อเราดีไหมมัน success ไหมนะครับ ถ้ามันโอเคนะครับ มันโอเค เราเสถียรเราก็ใช้ตัวนี้ ลองเล่นดูนะครับ 50 100 200 ใช้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนด้านล่าง Show Advanced Setting อ่ะไปดูนิดนึงเพื่อนๆ มันจะมี 2 หัวข้อนะครับ มันจะบอกว่า Ping Size ด้านซ้ายคือ ICMP ICMP คืออะไรตัวนี้ด้านล่างเพื่อนๆจะเห็น สีเขียวบางๆ ซึ่ง ในแอปเขาให้เลือกตัวนี้ เขาให้เลือกตัวนี้เพราะว่า ICMP ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ คือ Internet Control Message Protocol ทดสอบการเชื่อมต่อและทดสอบความเสถียรของเครือข่าย แน่นอนพอพูดถึงเครือข่ายต้องใช้ ICMP ส่วนด้านขวาคืออะไร HTTP นะครับ HTTP คืออะไร Hypertext Transfer Protocol นะครับ ตัวนี้จริงๆเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับการดูเว็บไซต์ การส่งแบบฟอร์ม การดาวน์โหลดไฟล์นะครับ ซึ่ง เราไม่ได้ใช้นะครับ ตอนนี้เรามา พูดถึงการเชื่อมต่อนะครับ การเชื่อมต่อ การทดสอบความเสถียร เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ ICMP นะครับ ก็ ผมแนะนำไว้เฉยนะครับ ไม่ได้ใช้ ตัวที่ใช้จริงๆก็คือ Average Ping Interval นะครับ Ping Interval กับ Lot Size ตัว Ping Interval นี่เซตไว้ที่ 4 ดีแล้วนะครับ ตัว Lot Size เพื่อนๆไปเล่นเองนะครับ โอเค เรากลับมาดูด้านหน้า ด้านหน้าตัว Ping ด้านหลังนี่นะครับ Ping Successful ต่างๆ เนี่ย ถ้าเราเซตนะครับ lot size ไป 50 100 หรือ 200 แล้วถ้ามันไม่โอเค มันก็จะ fail มันจะขึ้นคำว่า fail นะครับ โอเค เพื่อนๆ ลองไปเล่นดูนะครับ หลักๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีอยู่แค่นี้แหละ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆ เปิดไว้เนี่ย ตัวนี้มันจะทำให้ เน็ตเราเสถียรขึ้นนะครับ เวลาเรามีปัญหาอะไรมันก็จะแก้ไขโดยอัตโนมัตินะครับ โอเคครับ หวังว่าวันนี้เพื่อนๆคงได้สาระนะครับ และได้วิธีในการที่จะทำให้เครือข่ายมือถือเราเนี่ยเสถียรขึ้นนะครับ การแก้ไขก็มีแค่ 3 วิธี 1. เปิดโหมดเครื่องบิน 2. Restart 3. คือใช้แอปตัวนี้ Connection Stabilizer Booster โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ